นี่ครับเจออีกแล้วครับนี่ครับตรงข้างล่างครับผม
เริ่มแล้วนั่น
ดูครับโอ้ไม่ล้นไม่ล้น
รู้เลย
มีครับมีครับ
มีพิษอยู่
นี่ครับ
ที่พวกนี้มันจะเรียกว่าอะไรอยู่
นี่ครับ เรียบร้อยครับ
ถ่ายเลยถ่าย
เอาในนี้มีครับในนี้มีครับดูครับ รอบนี้ได้เยอะกว่ารอบที่แล้วนะ <laughs> โอเค โอ้
เยอะมาก
โหเยอะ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  อัน
ตัวมันน้อยนะฮะ
<laughs>
ไม่บงอย่างตัวน้อยใช่ป่ะ ได้อยู่เนาะ
อัน โอ้ดูครับดูครับ เอาละครับคลิปนี้ครับผมจะมา โอ้ ผมจะมาหาหนอนรถด่วน ไม้ไผ่ต้นนี้นะครับว่ามันจะมีก่อน จะ น้ำจะคูนมากๆครับ เพราะว่าตอนนั้นฝนตกหนักมากครับผม นี่ครับลุงผมจะมาหา หนอนรถด่วนครับว่าแถวนี้มันจะมี หรือไม่มีครับ นี่ครับผม บรรยากาศแถวข้างๆสวนครับ
น้ำคน
น้ำคูนนี่เล่นกับแห่คอนขนาดผมใช่ปะ น้ำคูน เล่นกับแห่คอนขนาด
ไม่ว่าไม่ใช่
โอ้สมนี้ถ้าจะมีสักสองอันวะไม้มันนะ ให้มีสักสองตีนี่
โอ้มันนี่ละ
โอ้นี่อันนี้มีเหรอ
นี่ละ
อ๋อนี่
นี่ละ
โอ้นี่หันละละ หันละละหันละ <laughs> โอเคครับเจอแล้วครับตอนนี้ครับ
เจอแล้วเจอแล้ว
เราเจอแล้วผม โอ้เนี่ยโอ้ดู
ดู
โอ้มีนักกันแน่
ครับผม
นี่มันถุงมั้ยถุงใส่
เจอแล้ว
นั่น โอ้ข้างล่างครับผม
เริ่มแล้วนั่น
ดูครับโอ้ไม่ล้นไม่ล้น
รู้เลย
มีครับมีครับ เนี่ยผม อยู่ลึกๆเนี่ยนะ
ว่าอยู่มัน เห็นด้วย
<laughs> รอบไหนนักเลยเนี่ย
ที่พวกนี้มันจะเรียกว่าอะไรอยู่
นี่ครับ เรียบร้อยครับ
ถ่ายเลยถ่าย ถ่ายไปอยู่มัน
ข้างบนนี่มีอยู่กันนี่
หูนาต้องรถไฟ อันนี้มันนักกว่า
อ๋อแถวนี้จะมีเหมือนแค่นักเนาะ
นี่มันนักเลยบน
อ๋อมีเหมือนนัก
มัน
นี่ครับนี่ครับนี่
มัน
ครับดูใกล้ๆครับ
มันที่เสียเลย มันก็ให้วิ่ง
เออมันมีแล้วเนาะ นี่ครับเราจะมาดูว่าต้นนี้จะมีหรือไม่มีนะครับ
นี่ผมไม่เลย
ถ้ามีก็เป็นยังครับแล้วไป <laughs> ถ้ามีก็ไม่ได้มีก็แล้วไปครับต้นนี้ โอ้มี
มันเยอะอยู่เลย
แต่มี เหมือนแค่นัก
มันนักอ่ะไม่ใช่เลย
โอ้โนดูโอ้ในนี่มีเฮ้ย ไปฮื้อปลาหอมกินเนาะ ให้ปลาหอมแค่อยากกินไหม
ก็ถึงนี้ มันว่าเขาก็เสีย
อ๋อนี่ครับในนี่มีครับผมนะดูครับดูใกล้ๆครับ
มันเลี้ยว
ดูครับ
เขาเลี้ยวไปเสียเที่ยวนั่นได้ผล
แล้วนี่เกือบเสียเที่ยวแล้ว นี่ครับดูใกล้ๆครับ เออ นักว่ะ
ผมนักเลยมันเข้าชื่อเหรอ
อ๋อมันนักก่อน
นักอะไรอยู่ป่ะ ตอน มันเจ็บ
นักเหลือรอบแล้ว
เนี่ย
<laughs> นักเหลือรอบแล้ว
นักบอกรอบย้อนนี่
เออรอบแล้วมีเอาได้อันเดียว
ได้ผลเลย
นี่ครับ
เนี่ยเขาใช้ไม้ได้เลย
อืม
ถ้าความลงนี่มันถือว่าตาย
นี่ โอเคครับ นี่ครับดูใกล้ๆครับผลงานของผม นี่ครับ ที่ได้มาครับผม ผลงานครับ รอบนี้ได้เยอะกว่ารอบที่แล้วนะ <laughs> โอเค โอเคครับผม เอ้าอันนี้รู้แล้วว่ามันจะมีหรือมีละ
นี่
มีก็มีมาแค่หลายอ่ะบอใช่บอ
นะ
อืม
ต่ำนี่นะ
โอ้มีนี่
นี่
<laughs>
เลยอ่ะน้องถ่ายในนี้
อืม โอ้นี่ครับดูครับดูครับตัวแถวนี้มีมันอยู่ต่างบนลู
อยู่บน
อยู่ข้างบนลู ฮั่นฮั่น โอ้น
โอ้
โอ้โห
ของคนโง่ของคนโง่นะ
โอ้เยอะครับผมดูครับ โอ้ตัว
เยอะมาก
โอ้เยอะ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 
อีนอนอีนอน
อืม
มา
หนอนรถด่วนครับคลิปนี้
นอนรถด่วน
เดี๋ยวถุงให้มัน
นะ
ปูนเนอะ
พูดแล้วกัน โคตรเลย
โอ้นี่ครับโอ้
โคตรเลย นี่อันนี้ตัวน้อยได้
รอบนี้ตัวน้อย มี
ตัวน้อย
มันขึ้นมาทางนี้
ตัวน้อยฮะ
อืม
ว่าเจ๊ตัวนี้
ตัวนี้มันเป็นยังมันนี่เลยนี่เลยหมีสับหนอนสับไม้ไผ่
กับน้องไหน
อัน
ตัวมันน้อยนะฮะ ไม่บงยังตัวน้อยใช่ป่ะ
ได้ โอ้ นักเนอะ นักเนอะ นักแต่ตัวน้อย นี่ครับ ตอนนี้ก็จะช่วยกันเก็บครับ
โอ้ นักแท้แล้วก็กูเนี่ย จะเป็นตัวน้อยไหม ตัวน้อยเกิน
เตื้อมันตัวต้องใหญ่กะ
โอ้ เป็นตัวใหญ่เลยหมกมาก
เออ
นี่ตัวป้อมล้อมเหมือนกัน
ต้องเจ็บ ตั้งปีนี้ยังไม่ได้หันด้วงตู่ตัวน่ะ
ปะ
ด้วงก็ด้วงตู่กะ
ด้วงตู่
ตัวบะเล่บะเล่นั่นน่ะ ด้วงนั่นน่ะ
มันด้วงตู่
ด้วงตู่อยู่ใน ต้องอยู่ในเนี่ย ไม้ว่ะ
ไม้เอี้ย
เออ
ไม่กลัวหรอก
โอ้ มันอยู่ยอดว่ะ
อ๋อ อยู่ตามยอดว่ะ
อยู่ มันจะอยู่
เรียบร้อย
ที่
อ๋อ มีอยู่กะ โอ้ มีหั้น มันต้องมี แต่มีบ่ค่อยหลาย
อะไรจ๊ะ อันนี้
โอ้ ดูครับ ดูครับ มีบ่ค่อยเยอะครับผม
นี่มันน้อยอะ
แล้วลุ่มก็มี
นี่ตรงนี้นะ เส้นนี้อยู่ตรงนี้
ก็นับ
โอ้ มีก้าน้ำครับ
น้ำมันมี
โอ้
น้ำมันมีบุญน้ำ
โอ้ อันนี้บ่มีครับ อันนี้ไม่มีครับผม
นี่
พอแล้วครับ
สามตัว
นี่ครับ โอ้โห รอบนี้ได้นักครับผม
นักเหลือเยอะ
ลากเดี๋ยวรอบแล้วไปหน่อย
มันตอนมือ
เออ ต้องหอมว่าจะเอาเนี่ย ฟักแดงนี่
ฟักแดง
แล้วก็ปุ๊บ ไปชิม
โอเคผม คลิปนี้ครับ ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามครับผม นี่ครับ นี่คือผลงานทั้งหมดครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม